สวัสดีจ้าพี่น้องบองปลายจ้ามาจากมือนี้มากินตำมะม่วงน้ำอาต่อยด้วยผู้เฒ่าอยากกินสมอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้อาต่อยกับตำบักม่วงสองลูกแล้วจ้ะบักม่วงบ้านเฮาได้จ้ะอาต่อยไปได้จากห่านไทยมาเนาะตำใส่กะปิพี่น้อง โอ้ตำใส่พริกแห้งแซ่บ แซ่บเวอร์เลยพี่น้องแต่เผ็ดเด้อพี่น้องอาต่อยแอบชิมไปแล้วเนาะมาเด้อจ้ะ Hallo my friend มาเด้อ มา eat Mango Salad ถ้าเยอรมันกับ Mango Salad เนาะจ้ะเนาะมาจะเอาต่อยคึดอยากแห้งเท้าแห้งอยากกินสมเพื่อนๆแล้วต่อยก็มีอย่างเนาะ อย่างซูชิเอาต่อเอาซูชิมาแกมน้ำเนาะแก่เผ็ดแล้วก็ใบลูกโคลาเนาะกระเจี๊ยบคลิปที่แล้วที่เอาต่อยกิน อย่างเนาะกินน้ำพริกกะปิเอาต่อยก็ลืมบอกก็มีกระเจี๊ยบน้ำจากกระเจี๊ยบไทย มะม่วงเปรี้ยวสะใจเลยเพื่อนๆ อืม ถูกใจมากจ้ะ ขอลองทองกัน กุเชียงนี่แสบเอาต่อยติดใจ ต้องลองท้องก็สั่นได้ปวดท้อง อืม อันนี้ใส่ปลาอย่างเนาะ ปลาแซลมอนทะเลเนาะจ้ะเนาะ บอกคือมันมีปลาแซลมอน น้ำจืดตัวละ <laughs> บอกไปทัวเนาะต่อย อืม โอ้ยตาเป็นมั่วพี่น้อง จ้องหน้าจอหลายบ่จัก อืม เปรี้ยว มันสิเข้มๆกะปิพี่น้อง ออกหวานออกหวานหน่อยๆ อืม ตอนแรกเอาตอนว่าสิบ่ใส่อันน้ำตาลแล้วแหละจ้ะ ต้องใส่ตัดเผ็ดนิดนึง ใส่ไปของสองช้อนโต๊ะน้ำตาล <laughs> ขนาดนิดนึงเด้ออืมเพื่อน มาเด้อผู้ใดอยาก น้องอย่างน้อเดี๋ยว ซุ้มฟาร์มดีๆบ้านสวนบ้านจำชื่อช่องน้องบ่ได้จักเทื่อแล้วก็ช่องบ่าวไทยบ้านเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าไทยบ้านไทยบ้านอีสานบ่ สองช่องเดี๋ยวเอาไว้เอาต่อยไปเบิ่ง เดี๋ยวน้องเพิ่นผ่านกดนำมันเนาะ น้องเพิ่นเป็นยกย่อน้องไทยบ้านอีสานนี่แหละ แล้วก็ฟุ้มซุ้มไทยโอ้ซุ้มฟาร์มดีๆอย่างเนาะ น้องเพิ่นพาเที่ยวไอ้ผาแต้มอุบลน่ะนะ หาอยู่หากินเป็นเป็นตอนน้องคนนี้เก็บเห็ดเก็บหยังเนาะ พี่น้อง ติดแขว เอาลิ้นดุนออก ช่องกันกันนิกันนิกาชาแนลก็น่าสนใจถ้าใส่เฮ็ดกับข้าวก็เป็นไลฟ์สไตล์เครือต้อยนี่แหละจ้ะ แล้วก็มีช่องช่องที่ลืมบ่ได้เลยลูกแมวนางแมวชาแนลก็น้องแนทด้วยจ้ะ แนทอีดอีดอีดอย่างเนาะ อีดสตอรี่หรืออย่างเนาะจำจำชื่อถ่ายบ่ค่อยได้อะต่อย อืมเผ็ด แซ่บมากเลยจ้ะ อืม เพื่อนๆว่าต่อสิกินเบิดบ่เนี่ย รสชาติจังซี่แล้วจ้ะ อืม ตอนตำเอาต่อยใส่พริกแห้งไปแล้วนะประมาณสิบกว่าเม็ด แล้วก็มาเติมมันพริกป่นลงไปอีกพริกป่นของเกาหลีที่เผ็ดๆนะ ว้า ถ้ากระเจี๊ยบบ่เข้ากันจ้ะ อันนี้ยังโอเคอยู่แล้วก็ใบยังรู้กุหลาบบ่ ถ้ามีผักขาพี่น้องผักชะอมเนาะ ตำใส่กระเทียมตำใส่ปลาแดกนะ แล้วอย่าใส่น้ำตาลเด้อมาแกมโอ้แซ่บเป็นหยังเพื่อน ส้ม ดีนะลูกนึงเอาต่อยปอกเปลือกลูกนึงเอาต่อยบ่ปอกเปลือกมันจะออกเหนียว อืม โอเคเลย สะใจเพื่อนๆ มันยังเอาต่อยอยากกินหยังจะเอาต่อยบ่กินแล้วเอาต่อยสิบ่ค่อยมีแห้งเด้อเพื่อนๆ หายก็ไม่ม่านยังวะ อืม ส้ม เผ็ด แซ่บ อืมกินกับใบอันนี้แซ่บใบหยัง วิเคราะห์เนาะใบอันนี้ แซ่บอีหลีเข้ากันจ้ะ แต่กินดิเข้ากันดิสุดคือผักขาเด้อผักขาเข้ากันหลาย อืมกินไปได้กับแซ่บเพื่อนๆยิบยากยิบบ่ค่อยขึ้น น้ำมันก็แห้งนัว เอาต่ออย่างแต่มาวาดล่ะ อืม เปื้อนเสื้อบ่สงกบ่แม่นอาต่อยกันยังวะ เผ็ด แต่มันนัว <coughs> เกือบออกเกือบออกหูดังพี่น้อง น้ำตาออก คือเซ็ตน้ำตาถือแว่นแว่นมันติด อืม มันเผ็ดมันฮ้อนเพื่อนๆ เอาต่อยต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนพี่น้อง มันเผ็ดบ่ไหวไปพอกันคลิปหน้าได้จ้าหวัดดีจ้า